กล้วย สู่สุคนของสุบอนค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมา อยู่พิกัดบ้านหนองโพหรือนาหว่าพอ
หน้าบ่าหน้าบ่า
บ้านนาหว่าตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มื้อนี้สิมาสัมภาษณ์อีพ่อเพิ่นเนาะค่ะ ว่า เลี้ยงควายแบบใดเนาะค่ะเลี้ยงมาจักปีแล้ว พ่อเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ พ่อแนะนำตัวอย่างเป็นทางการพี่น้องเฮา รับรู้รับทราบนะคะพ่อ
อ๋อสวัสดีครับทั้งอันนั้น ญาติพี่น้อง
ค่ะ
ผู้ที่มักเลี้ยงควาย
ค่ะ
กับผมเลี้ยงมาควายมาก็ประมาณสามสิบปีนี่แหละ เลี้ยงเป็นอาชีพตลอด เลี้ยงไปค้าไปขาย นี่ละ
พ่อชื่อหยังแนะนำตัว
ซื้อกับผมชื่อร้อย
เอา เนาะ
ครับ
คนรู้จัก ทั่วไปเนาะพ่อร้อยค่ะ
ร้อยนี่ละ
พ่อร้อยบ้านนาหว้า พ่อร้อยควายงาม ควายงามผู้ใดก็มาหามาติดต่อกับเพิ่น ประจำเนาะ
ครับ ใครต้องการสั่งโดดหามาให้
เลี้ยงแบบว่า ขายให้คนไปเลี้ยง
คนไปอย่างขายเนื้อน้ำ
ไผไผสนใจก็มานำเนาะขายเนื้อนำ
อ้าว
ขุนควายเนื้อนำ ค่ะมีทุกรูปแบบเนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับเยอะทุกแบบ
ต่อไปนี้ก็ พาพี่น้องไปเบิ่งรายละเอียดของควายแต่ละโตวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะไปรับชมนำกันเลยค่ะ เริ่มจาก ได้ยินนี่พ่อว่าสิโซ่นางเอกของเฮามื้อนี้นางเอกของเรื่องอยู่ทางใดค่ะ
อ่า พูดพูด
เอาม่วนเถิก จังเบิ่งทีหลังค่ะพี่น้องไปเบิ่งนางเอกเฮาก่อน นางเอกนี่ซื้อมาจาก ตำบลใดบ้านใดก็พอ
ตำบลกุดชมพู่
ค่ะ แม่ลูกลูกตัวแม่นะคะ
อะ ตัวเมีย
ซื้อมาหลายไปเลยพอ
มาแสนหา
มาแสนหาป๊าด ลูกเพิ่นมีชื่อเสียงเรียงนามอยู่บ่
นี่ โศกทวี
โชคทวี
อ่า
ส่วนสูงอีพอได้วัดบ่
ร้อยสามแปด
ร้อยสามสิบแปดรับประกันเนาะ
รับประกัน
ลูกเพิ่นออกได้จักเดือน
วันที่หกเต็มสองเดือน
ใหญ่เนี่ย เออบักขาวโอ้ยเป็นดวงเลย ข้อสองออกเนาะ
ครับ
หางออกนิด พวกขาแข็งใหญ่ดี
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ลูกแรก
ตรวจตับโศก ให้พี่พ่อบอกรายละเอียดพี่น้องเขาฟังเนี่ย
อ้าวสนใจติดต่อได้
ค่ะ ความสูงนี่
มาส้ม ความสูงร้อยสามสิบแปด
ค่ะ
กล้วยสามปี
ค่ะ สามปี
ลูกตัวแรกลูกแม่
แม่ลูกแรกเนาะ
แม่ลูกแรก
ค่ะ สิเปิดราคาเนาะพ่อเนาะมื้อนี้เนาะ
เปิดอยู่
กล้วยตัวนี้ เปิดไว้ที่เท่าไหร่พ่อ
เปิดบางสามแสนนี่ละต่อรองได้
ค่ะ
อืม
ต่อรองในเบิดมือ
ต่อรองเบิดมือ
ต่อได้หลายอยู่บ่
หลายเติบ
<laughs> ถือใจบ่ยากเนาะ
อ่าถือใจมาติดต่อรถ
อ่าถือใจถือข้อบ่ยากรถให้รถปั๊บปั๊บ
จองเลย อ่า แม่น บนเปิดเต็มราคาเราเขาก็เปิดไปเพื่อต่อรองกันนะ
จ้า มาเบิ่งกู้ข้างส่งท้ายนี่พ่อ
มามึงกับลูกเพิ่นนำนี่
จ้า
ลูกตัวเมีย
หางยาวเลือกดีค่ะ
เรียบงาม
นมสีเต่าเนาะ
นุ่มสีเต้า
บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิใสรับประกัน
รับประกัน
ดอกลาง
ค่ะ
บ่มี
เรียบจิกกอดดีค่ะพี่น้อง
เรียบงาม ลูกก็เรียบงาม
ไปสาม สูงสูงค่ะ สิสูงไปอีกก็ได้เนาะพอเนาะ
สูงสูง ถึงสี่สิบอยู่ดอก ที่สูงทำเถือกผึ่งเดียวนี่คนน่ะ
สูงร้อยสามสิบแปด ห้องใบสามสิบ
อืม
สามสิบใหญ่
สามสิบใหญ่
สามสิบ
สามสิบหมื่น
คะแนนนะคะ ต่อรองได้ค่ะ ราคาห้องเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นกะงามเนาะได้สองหัวใจเนาะพ่อเนาะ
ไม่ ไม่ว่าแล้วแถมโดนแล้ว
เอาไปก็ไปใส่พ่อดังๆโลด
เออ
จักหน่อยเพิ่นขึ้นเนาะ
ขึ้นบ่เฮิงดอกอีกสองเดือนขึ้นดอกจังสิสมมันสองเดือน
ค่ะ นี่ลูกตัวแม่ยังดีค่ะ ลูกเพิ่นมีใบอยู่บ่พ่อ
มีมี
เพิ่นว่าเป็น เป็นใบของลูกผู้ใด
ลูกของบัก วันสนะ
ใบก็อยู่นี่ล่ะอยู่ในเถียงนี่ล่ะเนาะคันพี่น้องมาจังมาเบิ่งเอา
ใบอยู่นี่ละอยู่ในเถียงนี่ละ เออ
มันชนะ พี่น้องทั้งบ้านเพิ่นอาจจะหูดีเราทั้งบ้านเฮาจังหวัดอุบลอาจจะผู้ลางคนก็อาจจะหูเนาะ
โอ้โห เขามันมาจากจังหวัดแต่ว่าสารคามนี่ใช่ปะเรื่องเบิ่งมันหลง
ก็พ่อพันธุ์ทั้งเขาพุ่นล่ะเนาะ
อ่าสมมาได้ผลนะใบเขานำเสือเขามาได้ผล
พ่อเพิ่นวันวันชนะเป็นซื้อฟาร์มหรือซื้อขวย
ชื่อข่วย
อืม
ชื่อว่าจังได้ดอกเจ้าของข่วยจังหัน
อืม จังพี่น้องจังมาเบิ่งเอา
เออ
พ่อพันธุ์ ระดับอยู่บ่ซะ
ง่ายก็ตาเต็มเจมจำมือกัน
อืม
อ่องหลายกว่าแม่ซ้ำ
ถือว่าสูงอยู่ได้นี่ว่าเมตรแล้วบ่
สูง บ่ถึงดอกเก้าแปดเก้าสิบนี่นะ
อ่า ออก
กล้วยสองเดือน
ถ้าแปดสิบขึ้นก็สูงแล้ว
สูง
คันขวยออกใหม่
ที่สูงกว่าแม่นเพิ่นได้นี่ร้อยมันดีกว่า
อุ้ยเรื่องห่วยห่วย
มันที่อ่องมันพุ่น
แม่น
อ่องใหญ่กว่าแม่ไม่ให้อ่องหนามัน
มันขาวขาวดี
อืม
ขายาวค่ะ ถ้าเป็นคนก็นางแบบเนี้ย
อืม
แม่เพิ่นนี่ความยาวมึงสิ เกือบสามเลยบ่สองเมตรกว่า
สองเมตรกว่าอยู่หรอกแต่ขู่นานมา
มาเป็นควายเถิกใหญ่
สองเมตรอยู่หรอก
นี่แหละค่ะพี่พี่น้องฝากไว้นำเนาะค่ะ
อ้าวสนใจติดต่อโลด
สนใจติดต่อเบอร์ เบอร์เท่าไรพ่อ
เบอร์โทรอยู่ผลแนวบ่จักทำไดยัง
ชื่อบ่ได้เนาะเดี๋ยวหนูจะสิ
เงี้ยนิดหน่อยคือว่าอะไร เออจังเขาเขียน
เขียนถิ่มไว้ใต้คลิปค่ะพี่น้อง
เออจังเขียนลงเอา
ค่ะ มาตาที่นี่ไปหาพระเอกเนาะวันนี้เนาะ
เอาเอาหาพอพันใหญ่
หาพระเอก ใหญ่ นางเอก นี่มีชื่อไว้จังไดพ่อ
เก้า ทายาทบักเก้า
ปาติโต ตาเตี่ยมเกี่ยมจอม หน้าใหญ่เขาใหญ่
อืม ขาใหญ่
ขาแข้งใหญ่ค่ะคุณนะ พี่น้องเบิ่งเอา
ทายาทบักเก้า
ข้อสามอ่องผูกโบ
อืม
ทายาทเก่าเจริญบ่
สามปีคือกันทายาทเก่าจะเดิน
สมสมน้ำไผ่ค่ะพ่อ
สมน้ำพอย้อย
อ๋อ น้องพ่อย้อย
พอย้อยมันพอย้อยโน่นตาลกุสุมผู้
ย้อย
นี่เขียวของตัวเพียงเขียวคู่แดก กล้วยสามปีเต็ม
ค่ะ
สนใจ
สมหลอดหรือสมโตมีใบมีหลอดอยู่พ่อ
สมโต สมโตนะ
อ๋อ
แต่ว่าพอมันเป็นท่ายาดบักเก้า
โอ้พอมันนะ
อ่า พอมันมีใบอยู่พอมันมันเป็นสมบักพอดูบักเก้าอยู่
จ้ะ
มันจะโตมากก็สิว่าบักเก้าคือกันนะร้านบักเก้าเกี่ยวไปนี่ละ
จ้ะ
ท่ายาดของเขาอยู่
เปิดราคาอยู่บ่พ่อนี่
เปิด
เปิดไว้หลายปานใดค่ะตัวนี้
แสนหา ต่อรองได้ดอยน้อย
แสนห้าค่ะพี่
ต่อรองจังน้อย อืม
อ่ะเขาฟังอยู่ดอกค่ะพี่น้องพ่อพันธุ์เนาะ
อ่า พอพัน
สูง
สูงร้อยสี่สิบสอง
วัดแล้วเรียบร้อย
บาดเรียบร้อยแล้ว
สูงร้อยสี่สิบสอง
ควายนมควายสามปีสมบ่ท่านเก่งดอกบ่ท่านสิสมจักเทื่อ
ค่ะ
ว่ามันยังอ่อนอยู่เลยบ่สมมัน
จ้ะคุณเอากกขา
โอ้ควาย
หนังหนาซาใหญ่
อืมเบิ่งหางมันพี่ แค่ดินอยู่พุ่น
ตัวหางตัวหางใหญ่
แค่ดิน หางเด็ก
ใจเรื่องดี
นั่น
ว่าท่านได้สม
ย่าง ควายยังอ่อนอยู่บ่อยากสมมัน
สถานะโสด
อ่า
<laughs>
ควายอายุอ่อนเลยบ่ทันสมมันนะ
ค่ะ พี่น้องสนใจติดต่อ
ทำได้จัก ทำได้จักสี่ปีจังสิเอาไปสมมาซั่นดอก คันบ่ได้ท่านได้เปิดราคาคันบ่ทันได้ขาย
ค่ะ
โอ้ควายตัวนี้
พ่อซื้อมาหลายปานใดนี่
ซื้อแสนหนึ่ง
อืม ซื้อมาเฮิงแล้วบ่
ประมาณแปดเดือนนี่ละ
โอ้ แต่กี้คือสิบ่ใหญ่ปานนี้เนาะ
ซื้อแต่เดือนเมษาเนี่ยบ่ใหญ่แล้วควาย
อืม
ซื้อมาก็เจ็ดแปดเดือนนะ
ขนาดเป็น เป็นควายหนุ่มหน่อยก็ยังซื้อแสนแล้วเนาะ
อืม
มีเสือมีสายแหน่ก็แพงแหน่แหล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ
เวลาพี่น้องมึงเอาเด้อสำหรับพี่น้องหามองหา ควายไปไว้ประจำคอกจับสัตว์ค่ะ โอ้ยข้อเพิ่น กำลังสิออกเนาะข้อเนาะ
อืม ควายกำลังเป็นเพศเด้สามปี
สามปีเต็มเลยบ่พ่อ
สามปีเต็มเด้เขียววันเพียงเลย
อืมแถวท่านได้อันนั้นเลย
บ่ได้อันเดียวนี่กะวากเล่นเดี๋ยวมันเตอะนะ
อืม
มันตะปง
อืม
โดนมาของได้เดือนหนึ่งนะมันโดน
อืม แล้วเตรียมเตรียมจับ
แขวแขวเดียมแรกมัน
อากาศครึ้มๆ
งาน
ล่ะ
หุ่นยืนโตงมึงนั่นหุ่น
หูเนาะ
โง่
ไปไว้จับสัตว์เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอก
อ่า
อนาคตไกลอยู่
ควายยังนมเด้ควายอายุน้อย
สูงไปหนาเนาะ
สูงไปดอกแต่ว่าสิบ่ถึงห้าสิบ มันสี่หกสี่เจ็ดแสนห้าต่อรองได้จังน้อยต่อบ่หลาย
แสนห้า ต่อรองได้อยู่ ค่ะ
ลดบ่หลาย
ค่ะ เจ้า
เก้า ร้านบักเก้าก็ใช้ซื้อบักเก้าแทนพ่อใหญ่มัน
โอเคค่ะ
อ้าว
ผ่านไปค่ะตัวที่สองพระเอกกับนางเอกผ่านไป
ควายเนื้อม่วนควายเนื้อ
ม่วน ม่วนนี่สิเป็นกล้วยบ้านๆบ่
สนใจติดต่อ ควายบ้าน
อืม
ซื้อมาขายเนื้อ
จ้ะ แต่ว่าก็งามเนาะ
อ้าวมันพี่เดียว เต็มที่แล้วข้อจื้อล่ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งบัก
กล้วยบ้านๆก็ไปจับสัตว์ได้อยู่ได้สำหรับพี่น้องทุนน้อยเนาะ
อ้าวไรเบิดนะเงินน้อย มักเลี้ยงมาส้มเอา
ค่ะ ม่วนนี้สิอยู่ประมาณเท่าไหร่ล่ะ
หาหมื่นหา
หาหมื่นหาเนาะตัวนี้
อ่า
อายุจักปี
หวยมันพ่อสามปีล้อเขียวทันโดน
อ่า
ระว่างอยู่สามปีนี่นะนี่ก็ได้
จ้ะจ้ะโอ้กกขาใหญ่ดีนี่
อืม
ตัวนี้ แต่ว่าให้สูงคือกล้วยพันธุ์เพิ่นก็บ่สูงปานใดแหละเนาะพี่น้อง
แต่ว่าเขียว เขียวทันโดน
หาหมื่นหาพอฟังอยู่
เอา
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้จังน้อย
อ่าผ่านตัวนี้หลายตัวพี่น้อง อ่าจักหน่อย ค่ะ แจ้งไว้ปานใดเด้อ
เอาอย่า เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ตัวนี้อายุจักปี
สามปี
สามปีคือกัน
สามปีเลยตัวนี้
แต่เตรียมเก็บจำคือกันเอกลักษณ์ควายไทย
อ้าว
มาเต็มอยู่ค่ะ นี่ เออบุกขาวใหญ่ขาแข็งใหญ่เล็บงามดี
ต่อยสูงตัวนี้
ตัวนี้สูงหลายปานใดพอ
บ่ได้แท้เพิ่งสิบ้านสิบม่านสี่สิบอยู่หรอก
ร้อยสี่สิบได้อยู่
เออได้อยู่หรอกสี่สิบ
ยาวดีสูงดีตัวนี้
อืมติดกระเทือนติดโมลากระเทือน
อืม เปิดไปร้ายมันเลยค่ะตัวนี้
หกหมื่น
เงินต่อรองได้
ต่อรองได้
ค่ะ มาพี่น้องพามาเลาะเบิ่งตลาด ย่อมๆ ตัวนี้แห้งสูงใหญ่
บ่สูงเท่าตัวนั้นดอก
ตัวนี้อายุหลายเป็นไง
เท่ากัน
ตัวหางดี
อ่า พ่อพ่อ
กล้วยกล้วยม่วนนี่บ่บ่มีหางดอกหางด่างรับประกันบ่พ่อ
ประกันประกันบ่มีดอกมีด่างบ่มีตำหนิ
พ่อ จ้ะ เตรียมแก้มจามงาม
อืม
เปิดไว้หลายปานใดพ่อ
ห้าหมื่นห้าคือกันตัวนี้
ห้าหมื่นห้าสูง
อ่า
สูงเท่าใด
สูงหวยร้อยสามสิบกว่าอยู่ดอกคือ
แต่สามสิบได้เนาะ
ได้อยู่ดอกขาดสามสิบอยู่ดอก
ไรหนาล้างมีค่ะนี่
อืม
ไรเท่าหนาล้างมีมีทุกตัวเลยพี่น้อง เป็นกล้วยเถือกเนาะม่วนนี่เนาะ
เถิกเถิก ไป
เถือกค่ะ
สนใจขายเนื้อได้รวด
ค่ะคุ้มสูงนำ
อืม
พี่น้องมองหาราคาเบาๆ เกษตรกร
บางนี้ก็ กล้วยเลี้ยงกล้วยเนื้อก็ได้นี่
จ้ะ
สูงเศร้านี่บ่ถึงสามสิบดอกกล้วยตัวนี้ กล้วยอ่อนอยู่
ค่ะอายุอ่อนอยู่บ่
สองปี
ค่ะ ปั้นมาหันในรวนตัว
บ่บ่กล้วยสองปี
เดี๋ยวเพิ่นสิหาว่าเฮาตัวเพิ่นเนาะพี่น้อง
อืม กล้วยสองปี
ออกปาก อืม ข้อสองสามอ่องอยู่ตัว
อืม
จางๆเนี่ยพี่น้อง
เออ
ขาแข็งงามดีเรียบดี
อืม
หลายปานใดล่ะพ่อ
สามหมื่นหก
สามหมื่นหก บาท
ราคาน้อยตัวน้อยเนี่ย
คือพ่อซื้อแท้บัด
เพื่อซื้อ ตามเนื้อผ้ามันนะ
ตามเนื้อผ้า
อ่า
ซื้อเสียงเรียงน้ำไปตั้งเอาเอง
ตั้งเราเองบ่จักนำ
จ้ะนี่
อ่ามาเบิ่งตัวพี่บาท วันนี้เราอยู่ประมาณสองปีกันนะ อ่อนก็หมอนั่นนี่ดอกอ่อนเดือน
ค่ะ เปิดไปร้ายมันไหนตัวนี้
ราคาทอนกับตัวนั้นคู่กัน สามหมื่นหกคือกัน
จ้ะ
ตัวค่อยเลี้ยงตัวนี้
จ้ะ
ยังอ่อนอยู่
มวนค่อยเมียขายออกไปเบิดแน่แล้วเนาะพ่อเนาะ
เบิดดอกเบิดดอกขายไปสิบกว่าโตละเดือนมันเถอะ
ยังแต่บักเถิก แม่ยังอยู่นี่คือตัวที่เขาเป่าไปนั่นล่ะ
อืม เหลือแต่แม่นี่ล่ะบ่ทันเปิดราคาของตัวเปิดนี่ล่ะ
จ้า
ม่วนนั่นขายไปสิบกว่าโตแล้วแม่
จ้า
ม่วนเถิกนับบ่ถ้วนนับหลงแล้วตัวเถิกนั่น
จ้า
ค่อยเลี้ยง ค่อยเนื้อก็มีขายไปน้ำเรื่อยๆ
มีแต่ตัวงามๆอยู่พี่น้อง
อ้าว
บักเถิกหน่อยนี่
เถิกหน่อยก็สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดถ้าเถิกหน่อยนี่
อืม
สูงเนาะ
สูง
พกหางใหญ่อยู่
สูงเหมือนสิเพื่อสามสิบอยู่ว่านี่หน่อยค่อยปีไป
สองหมื่นแปดค่ะเบิ่งเอา
ประมาณปีนะคือ
น้องมองหาควายไปเลี้ยง
บ่ท่านมีเข้าบ่ท่านมีเข้า
มองหาควายไปเลี้ยงไปขุนเฮากำไรคือกันนี่ล่ะ
อืม เออ
กำไรเนาะๆบ่ได้ฉีดยาฉีดหวานตัวนี้
ที่บางปีแล้วกล้วยตัวนี้
มีแต่เฮาอยู่
โอ้ยนี่เฮาก็สากอยู่พุ่น
อืมธรรมศาสตร์อยู่ค่ะพี่น้อง
อืม
เอาไปบำรุงเอา
อืม
ไปขุนเอา
กล้วยยัง
พอซื้ออยู่
เอาเรื่องออกจากแม่ใหม่ๆอยู่
พอฟังอยู่ ยาวเลยค่ะตัวนี้สูงยาว
อืม อ๋อมีหลอดพร้อมเด้
มีหลอดนำบ่ตัวนี้
มีหลอด น้ำเสือหลอดเขาสมน้ำเสืออยู่ดอก
อืม ก็มีตลอดให้
อืมมีตลอดใบบ่มีมีตลอด
อ่ะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณอีพ่อเนาะ
อ้าวขอบคุณทุก
ติดต่ออีพ่อร้อยได้เนาะค่ะ
ได้ได้
บ้าน
มันน่าว่า
ตำบล
โพธิ์ศรีอำเภอพิมูลจังหวัดอุบล
ค่ะ สนใจโทรมาเลยรับสายตลอด
สนใจโทรมาเลยรับสายตลอด
ค่ะ ขอบคุณอีพ่อให้มาถ่ายทำมื้อนี้เนาะขอบคุณพี่น้องป้องปายเนาะค่ะทุกคน
ครับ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 ขอบคุณทุกคนครับครับครับ
สบายดีสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ